กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคิวเนียลเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวอัปเดตในส่วนของกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่อัปเดตเข้ามาในตอนนี้และเฉพาะในวันเสาร์อาทิตย์นี้วันที่ แปด ที่ เก้า จะมีการอัปเดตที่ค่อนข้างเยอะเลยผม เราก็มาดูกันว่าการอัปเดตล่าสุดนี้เนี่ยตัวเกมจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเข้ามากันบ้าง ก็มาดูกันเลย มาเริ่มอย่างแรกเลยผมกับกิจกรรมล็อกอินสะสมสุขคูณสอง อ่าสำหรับคราวนี้สุขสุขคูณสองของเราผมของ rare อาจจะเป็น skin เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง ใน skin Dark Matter ผมหนึ่งใน skin rare อ่าที่หลายหลายคนผมชอบอ่าเพราะว่ามันหายากด้วยในสมัยก่อนนะแล้วก็ skin ของผมก็เป็นสีม่วงค่อนข้างสวยเลยนะก็เรียกใครเป็นสายสะสม skin ปืนผมเพียงแค่เติม ซี พี เท่าไหร่ก็ได้ในช่วงนี้ผมอ่าเติมเพียงแค่ประมาณ สามสิบห้า บาทก็ได้เหมือนกันนะผมก็จะเป็นการปลดล็อกของตัวสุขคูณสองอีเวนต์นะและกิจกรรมต่อมาผมกับกิจกรรมต่อเนื่องร่วมซ่าท้าลมร้อนสงกรานต์ล็อกอินวันที่ แปด วันที่ เก้า ก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี้ที่พี่ลิงทำคลิปอยู่ผมก็จะได้รับในส่วนของตัวไอเทมเหรียญเทศกาลสงกรานต์ก็ได้วันละ สี่ เหรียญสองวันเท่ากับว่าเราจะได้ทั้งหมด แปด เหรียญด้วยกัน โดยตอนนี้เนี่ยใครที่สะสมตัวเหรียญตาเอาไว้ผมจากการทำกิจกรรมก่อนหน้านี้ พี่วิงว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะได้เหรียญเกิน สิบ เหรียญขึ้นไปแล้วผมเราสามารถที่จะเอามาแลกในส่วนของที่เป็น skin epic หรือว่าตัวละคร rare ได้ก็จะมีในส่วนของตัวปืน ดี อาร์ เอช Arctic ห้าสิบ แล้วก็สุดท้ายผมตัว Kylo Action อ่าก็แน่นอนว่าใครอยากได้ไหนก็เลือกตามความชอบได้เลยผมซึ่งพี่ลิงบอกเลยว่าในสามวันนี้ถ้าเกิดแนะนำว่าผมก็แนะนำว่าเป็นตัวไคโลก็ได้นะหรือว่าจะเป็นตัว ดี อาร์ ก็ได้ผมสำหรับคนที่แบบอยากหา skin มาใช้งานก็เอา ดี อาร์ มาเลยแล้วกันนะ ก็เป็น skin epic ฟรีๆที่ได้เลยผมจากการทำกิจกรรมตัวนี้แบบ easy easy เพียงแค่เข้ามาล็อกอินผมสองวันเนี่ยก็ได้แปดเหรียญแล้วก็ทำภารกิจอีกนิดหน่อยก็ได้เพิ่มอีกสองเหรียญแบบชิวๆแล้วก็นอกจากนั้นไม่พอผมในส่วนของกิจกรรมล็อกอินสงกรานต์ก็มาแล้วผมล็อกอินยาวเลยจนกระทั่งถึงช่วงเวลาเทศกาลสงกรานต์เริ่มต้นเปิดตัวผมเราจะได้เหรียญเพิ่มขึ้นมาอีกสิบห้าเหรียญ นั่นเท่ากับว่าในส่วนของตัวไอเทม epic ที่เราจะได้รับผมสำหรับคนที่อยากจะเอานะก็สามารถเก็บได้แทบจะครบทุกชิ้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าแลก epic ครบหมดเนี่ยอาจจะแลกในส่วนของตัวละคร rare ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการคำนวณก็เลือกชิ้นไหนชอบชิ้นไหนก็คำนวณการใช้งานเหรียญให้ดีๆหน่อยนะ แล้วก็กิจกรรมที่จะให้มาเฉพาะเป็นอีเวนต์พิเศษในวันที่ แปด แล้วก็วันที่ เก้า นี้อีกกิจกรรมหนึ่งครับผมกับ Egg Hunter เพียงแค่ล็อกอินนะผมก็จะรับในส่วนของตัวแต้ม Hunter Token นะผมซึ่ง Egg Hunter Token อันนี้เนี่ยเราสามารถเอามาแลกในส่วนของตัวไอเทมพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาได้อีกครับผม โดยในส่วนของรางวัลที่เราจะมาแลกได้ผมก็จะเป็น skin epic ของปืน Chopper ใน skin Dark Matter อีกแล้วผมเป็นหนึ่งใน skin rare สมัยก่อนถ้าเกิดคนเล่นสมัยก่อนจะรู้ว่าไอ้ skin นี้เนี่ย rare มาก อ่าก็มาอีกเหมือนกันนะผมรวมถึง skin ของปืน เอ็น เอ สี่ห้า กรอบรูปโปรไฟล์แบบเท่ๆดีเดย์ผมก็เป็นของเสริมเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ทำกิจกรรมเฉพาะในช่วงวันที่แปดแล้วก็วันที่เก้านี้เนี่ยเก็บครบแน่นอนในส่วนของตัวแต้มในการแลกนะ แล้วก็ถัดมากับอีกหนึ่งกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยผมกับอีเวนต์ Doomsday Rave ผมอ่าสำหรับอีเวนต์ตัวนี้หลักๆการทำงานมันก็จะมีแยกเป็นการทำอยู่สองส่วนก็มาดูวิธีการทำทีละขั้นตอนดีกว่านะในส่วนแรกก็จะเป็นเริ่มเล่นนะผมอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับการที่เราเนี่ยต้องทำการฆ่าซอมบี้ผมโดยการที่เรากดไปแล้วเราจะได้ในส่วนของตัว side mini quest ให้เราเอามาทำอย่างเช่นภารกิจด่านแรกคือ เล่นหนึ่งแมตช์ในโหมดของ บี อาร์ ผมก็ยืนยันมาเพื่อรับในส่วนของตัวไอเทมภารกิจถ้าเกิดว่าทำสำเร็จเราก็จะรับคูปองของผมแล้วก็จะได้รับในส่วนของตัวแต้มวิธีดูเลยผมก็คือสังเกตว่าข้างบนของเราเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวของรางวัลอยู่ซึ่งเวลาเราทำการฆ่าซอมบี้ปุ๊บเราจะได้แต้มตามจำนวนที่เราทำการฆ่าอย่างเช่นซอมบี้ตัวนี้เนี่ยได้สามแต้มเมื่อทำการจบภารกิจก็จะได้สามแต้มซอมบี้ตัวอีเวนต์ตัวนี้ภารกิจที่สองได้สองแต้มเมื่อทำการจบก็จะได้สองแต้มแล้วก็ตัวที่สามมีหกแต้มก็คือภารกิจฆ่าสิบคน เอ็ม พี ถ้าเกิดทำครบปุ๊บอ่าก็จะได้เพิ่มมาอีกหกแต้มเก็บสะสมไปเรื่อยเพื่อแลกในส่วนของตัวไอเทมของรางวัลต่างๆผมหลักๆก็จะมีในส่วนของตัวคูปองทองแล้วก็ skin Arctic ห้าสิบ นะในส่วนแรกอันนี้ก็ชิวๆนะในการทำ quest แล้วก็ถัดมาในโซนที่สองกับการเรียกกองกำลังเสริมอันนี้เนี่ยจะเป็น quest ภารกิจที่เราเนี่ยจะต้องเชิญเพื่อนๆผมมาช่วยกันทำด้วย หลักๆในเรื่องของการเชิญเนี่ยมันก็จะมีแยกเป็นสองส่วนก็คือผู้เล่นทั่วไปผมซึ่งเล่นอยู่ปกติ โดยวิธีการทำเชิญมาก็ง่ายๆผมเพียงแค่เราเนี่ยเอาโค้ดของเราครับผมที่เราได้มาตรงนี้เนี่ยคัดลอกไปเพื่อนกรอกหรือเราเนี่ยเอาโค้ดของเพื่อนคนอื่นนะผมแล้วก็มากรอกใส่ในเวนที่เป็นตัวข้างล่างนี้ผมก็จะเป็นการรวมเพื่อนซึ่งถ้าเป็นเพื่อนปกติทั่วไปที่เล่นเกมเนี่ยใช้ประมาณหกคนนะผมก็จะได้ในส่วนของตัวคูปองบอลสองอันอ่า skin ระเบิดแล้วก็ skin ของปืน บี เค ห้าเจ็ด แล้วก็จะมีในส่วนของผู้เล่นเก่าซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ login นานๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทางด้านขวาผมมันก็จะเปลี่ยนจากที่เป็นทหารปกติทั่วไปกลายเป็นทหารที่เก่าโดนชวนกลับมาเล่นซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถกรอกโค้ดได้สองคนก็รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิด รู้สึกจะไม่ต้องเป็น ไอ ดี ที่มีเงื่อนไขว่าไม่ได้ login นานมากกว่าหนึ่งเดือนถึงสองเดือนขึ้นไปถึงจะกลายเป็นผู้เล่นทหารเก่าที่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเราสามารถหาผู้เล่นคนนั้นได้อีกสองคนเราจะได้ในส่วนของตัวคูปองทองสองใบ skin แอล เค ยี่สิบสี่ และก็ปลดล็อก skin ของตัว คิว เก้า ไปแบบฟรีๆอ่าต้องอย่างว่าการที่จะรับ คิว เก้า ได้ผมจำเป็นจะต้องเชิญเพื่อนปกติหกคนแล้วก็เพื่อนเก่ากลับมาเล่นอีกครั้งอีกสองคนรวมทั้งหมดแปดคนด้วยกันถึงจะได้ skin ของตัว คิว เก้า นะ แล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลเล็กน้อยอ่าเหมือนเดิมก็ผมสำหรับคนไหนที่อยากจะหาเพื่อนในการช่วยทำอีเวนท์ที่ทำกิจกรรมต่างๆก็แนะนำเลยกับในส่วนของตัว Facebook หลักของเกม Call of Duty Mobile ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีหลายๆคนของผมเอาโค้ดต่างๆซึ่งก็จะมาแลกเพื่อช่วยกันทำภารกิจต่างๆอ่าก็เรียกว่าใครที่กำลังหาเพื่อนในช่วยทำภารกิจนะผมก็สามารถมาพิมพ์หาได้ในเพจนี้นะและในกรณีที่เป็นทหารเก่าซึ่งก็จะมีปัญหาอยู่พอสมควรเลยผมถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้สร้าง ไอ ดี เด็กเอาไว้ หนึ่งถึงสอง ไอ ดี ก็จะมีปัญหาในการทำกิจกรรมตัวนี้เพราะฉะนั้นพี่ลิงก็แนะนำว่า ใครที่อยากจะทำกิจกรรมสายฟรีทั้งหลายแนะนำให้สร้าง ไอ ดี เด็กไว้ด้วยสัก สอง ไอ ดี ผมเพื่อกรณีที่มีกิจกรรมแบบนี้มาเพื่อนๆจะได้ผ่านได้แบบง่ายๆ easy easy นะ และก็ก่อนจากกันไปผมวันที่ทำคลิปนี้ก็เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายพอดีผมของแกรนด์มาสเตอร์ สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นรอบ Play Off แล้วผม ก็เลยว่าทีมหลักๆทั้ง สี่ ทีมนี้ ทีมไหนผมจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันในการแข่งขันภูมิภาคของโซนเอเชีย เดี๋ยวใครที่ชื่นชอบทีมไหนก็อย่าลืมเข้าไปเชียร์กันได้นั่นเองครับผม และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว
Friendly Shock R C is ready.
Contact.
Sentry gun ready to deploy.
Targets in sight.
Friendly Shock R C is coming. U A V online.
Enemy contact.
Friendly Shock R C is ready.
Target down. Reloading. Cover me.
Friendly Shock R C is coming.
Contact with enemy.
Objective almost complete. Keep it up. Sentry gun deployed.
Enemy contact.
Stealth chopper inbound.